ทะเยอทะยานแล้วก็ตั้งใจนะเป้าหมายเราตั้งไว้แล้วว่าเราอยากจะเป็นศิลปิน
นี่ค่ะเราทำใหม่นะคะ
เราอยากจะเป็นนักร้องเราอยากจะเป็นศิลปิน
นี่ค่ะถ่ายใหม่เหมือนเดิมนะจ๊ะมีร่มด้วยค่ะร่ม
แล้วเราก็ ทำได้ ด้วยความพยายามของเรา
มันภูมิใจไหมลูกมาถึงวันนี้
ร่มของเรา
โอ้ภูมิใจมากค่ะแถมมีเพลงเป็นของตัวเองด้วยใช่
อันนี้จะสูงหน่อยเพราะว่า
เอา
อันนั้นนะคะ
ก็สู้ต่อ
ค่ะ
ว่างั้นแต่วันนี้มามันมันประสบความสำเร็จเป็นช่วงหนึ่งของชีวิต
นี่ นี่มีบันไดด้วย
เหลือจากนี้คือเส้นทางเดินที่ว่าจะไปถึง
เดี๋ยวเราจะให้ดูนะ นี่
เอามาตั้งอยู่ในกระเป๋านะ
ขนาดไหน เองนะครับด้วยความที่เขามีแก้ว
ยังถือเนี่ย
ไม่ใช่
เสียงที่ไพเราะนะ
ไม่อยู่นี่
ฟังทีไรนะเวลาเขาร้องทีไรฟังแล้วมันเพลิน
อยู่นี่ นี่จ้ามีดอกไม้ด้วย
แต่ปะแป้งเป็นเด็กที่
อืม
ถ้าเปรียบเทียบพรสวรรค์กับ กับเด็กหลายๆคน
แค่ปลาหมึกอีกไหม
เหมือนก็มีพรสวรรค์เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ก็แสวงเพิ่มอีกแค่สิบเปอร์เซ็นต์
นี่
คนอื่นอาจจะแค่ห้าสิบหกสิบเพราะฉะนั้นนี่เขาฝึกนิดเดียวเข้าไปแล้วลูกบางลูกที่แบบ
ประตูเล็ก แล้วก็ ขอจะต้อง
ยากๆอ่ะคนมีพรสวรรค์นี่ไปทำได้เลย
โอ้ my god
ไม่ต้องฝึกเยอะ
กินเขายัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
แค่ฟังเข้าใจแล้วก็ไปได้เลยเนาะ
ยังแป๊บนึง
ใช่
อ่ะปะแป้งนะครับผมวันนี้มาขายผ้าไหมด้วยนะครับ
นี่ นั่นเลย
ก็เป็นที่บ้านทำใช่ไหมลูก
ค่ะก็ได้ค่ะ
อ๋ออ๋อเหมือนน้องไม่อยากพูดกับเราโอเค ให้ประจำที่ดีกว่าเชิญ
นี่นะคะจบกันแค่นี้บาย
ต่อไปนี้เป็นหน้าที่ของคนมีฝันคนใหม่ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคนมีฝันคนต่อไปครับ
นี่ก็ครูก็มากัน
บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะ
ตองมาจากจังหวัดอะไรครับ
นครนายก
กดติดตามไปด้วย
นครนายกนะครับ
ให้ถึง หมื่นเลย
ความฝัน